ดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนครับ อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่าย ครับ โอ้คลิปนี้มาอยู่กับเจ้าหัวยาวครับ โอ้โห คันนี้ โอเค ขออนุญาตนะครับ
ทอดรบไหมพี่
อ๋อ
ครับเนี่ย กันก็ได้
โอ้โห นี่ครับ
พี่มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาได้พังโคนครับ โอ้ โอ้เครื่องเสียงครับ อ๋อแล่นไกลอยู่ครับเนี่ย
จากไอ้ หนองบัวครับทางเขาหนองบัวลงมา
อ๋อ
เมนวันแหลก ทางเมน
ครับ
นี่ครับ
อ๋อเอกอ๋อนี่ครับวันนี้เราพามานั่งหัวยาวครับ อันนี้แล่นกันกับทีมงานอันฮีโน่นะวะ อันที่ ชื่ออย่างว่าเสือเวนเจอร์นะ ชื่อเฟสอะนะ
ครับครับแม่ครับ
อ๋อ โอ้นี่ครับ มีเครื่องเสียงด้วยครับด้านหลังโอ้โห อันนี้รถพี่เองเหรอครับนี่
แม่
อ๋อ นี่ครับด้านในนี่เป็น VIP นะครับ โอ้เครื่องเสียง
เครื่องฮิโน่ครับฮิโน่ 74
อ๋อ ฮีโน่
กอโบ
ฮีโน่74เทอร์โบ อ๋อ โอ้นี่การเดียวครับ ครับขับยากไหมนี่ครับ
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ชินแล้ว
ว้า
นะขับแรกๆก็จะยาก
อืม โอ้พวงมาลัยนี่ใหญ่นะครับ ดูพวงมาลัย นี่ครับเกียร์ คอนโซลก็จะเป็นแบบสีส้มเลย สีเดียวกันกับสีหัวรถนะครับ แอร์มีครับอันนี้เป็นแอร์ อันนี้แอร์นี่คือติดเพิ่มครับนี่
ครับ
โอ้ นี่หล่อทีมงานเดียวกันครับนี่
ครับ
โอ้ อันนี้คือวิ่งดินครับนี่
จอด ครับผม จอดมา2 วันแล้วเพิ่งได้วิ่ง
อ๋อ ดีแต่ฝนไม่ตกนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับมาเทตรงนี้ครับ ดูโอ้ หลัก นี่โอ้เสียดนิดเดียวครับ เสียดหลักหัวนิดเดียว โอเคนี่
เนี่ย
อ๋อ
พี่ เจ๊
ว้า
เอามาไทย
อย่างนี้ก็พนักงานเก็บตัวครับ นี่ครับโอ้ กี่เที่ยวแล้วครับนี่
เที่ยวที่สองครับเพิ่งวิ่ง
อ๋อเที่ยวที่สองเพิ่งวิ่ง นี่พนักงานครับพนักงาน สวัสดีครับ
รถ
นี่ก็ทีมงานเดียวกันครับ ขับรถไถป่ะมันนี้
ครับ สลับเครื่องทำกับพี่แก
อ๋อ ต่อพี่แกครับรถดำ
ครับ
ต้องการดีๆนะครับวันนี้เนาะ ไม่
รถไม่ร้อนเลย
โอ้ ดูครับ โซนนี้มีจะคันครับโซนนี้
หน้ายาวแบบนี้ครับ
ใช่ครับนอก
ก็มี คันนี้กับคันหัวแดงครับ
อ๋อ
ที่สภาพดีๆแบบนี้นะ
นอกนั้นก็คือแบบบ่ค่อยดีแล้ว
ครับ พอเรียนได้ครับ
อ๋อ
เรียนได้ที่สภาพแบบดีๆครบๆแบบนี้ก็มีรถผมกับนายวิลัก อนาคตก็จะได้เฮ็ดสีกระบะ
เป็นสีกระบะไหม
ครับ
นี่ครับโอ้หวาดเสียวใส่กับรั้วนะครับนี่ถ้า คนกะไม่ดีนะครับ
ฮัลโหล อะไร
นี่ครับภายในก็จะเป็นหัวไม่แชมป์ครับ
ได้
หน้ายาว <laughs> ต้องแค่มีประตูให้ครับมันต้องปิดจากด้านนอกครับนี่ อันนี้จะเกียร์ครับนี่
เกียร์ครับ
6 เกียร์ เกียร์พวกนี้กับมันเกนี่เบิ่งได้อยู่ป่ะ
ครับอันนี้ความร้อนอันนี้น้ำมัน อันนี้ไฟแต่ว่าบ่ได้ต่อมาต่ออยู่แทน
แต่มีแค่สองเกนี่บอกครับที่เบิ่งได้
แม่นครับ
พวกนั้นก็เบิ่งมาได้แล้ว
ตัวนี้วัดบูทครับ
อ๋อ
ตัวนี้ วัดแบตแล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่อง
อ๋อ อันนี้ก็ใส่ต่างหากติดต่างหาก นี่โอ้ ภายในครับ นี่ครับ นี่ก็มานั่งหัวยาวครับ นั่นก็รถสมัยเก่าครับ คลาสสิกมากครับภายใน ภายนอกยิ่งสวยครับภายนอกนี่คลาสสิก
สีเริ่มแตกแล้ว
ว้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อย ยางเขาหลอกพอดีเนาะ เอาคันนี้เดิมๆเนี่ยมันเป็นรถอย่างนี้เนาะ
ก็ผมซื้อต่อไอ้ เขาแก่มาจากไอ้กรุงเทพครับ
โอ้
ว่าพ่อใหญ่ขอซื้อต่อเพิ่นมาเป็นรถมรดกเขาเจ้า ที่แรกเพิ่นก็บ่อยากขายดอกแต่ว่าไปขอเพิ่นนะ
ว่า อืม
เพิ่นก็เลยขายให้มา มาก็มาแต่งเฮ็ดสีใหม่ครับ ปะ
สีเดิมสีเดิมหรือสีหยังครับ
สีส้มเลยครับ
อ๋อสีส้มเลย
แกมาเฮ็ดใหม่ มาเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเครื่องเกียร์เบรกใหม่
ชุดแต่งอันพวกนี้เลี่ยมเลดนี่นะนี่ก็แต่งสั่งมาแล้วก็มาใส่เองก่อน
แม่นครับมีแต่ไอ้ซุ่ม
อ๋อ
เหรียญแม่ขางน้ำเกี่ยวน้ำมันนี่มันมาน้ำรถเลยครับ
อ๋อ